ค่อนข้างเตรียมแบบเพื่อให้พร้อมเต็มที่มากที่สุดในการ pitching วันนี้นะครับ
เหมือนความคิดในกลุ่มอะค่ะเรียบเรียงยังไม่ถูกเลย แต่ว่าหลังจากที่ได้เหมือน consult จากอาจารย์ไปประมาณ สอง รอบเนี่ยทำให้ทีมอะมีหลักการในการคิดหลักการในการนำเสนอเพิ่มมากขึ้น
ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นครับ แต่ว่าก็ได้โอกาสมาที่นี่ก็ได้เรียนรู้เยอะสร้างความมั่นใจในการไป pitch
เขาต้องการมากกว่าเขาถึงจะซื้อตัวแพ็กเกจมากกว่า
ซึ่ง solution ของเรานะครับเราจะแบ่งเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ อันแรกก็เป็น
แล้วเรามีวิธีการเนี่ยทำให้มั่นใจว่าเขาจะจ่ายคุ้มค่าครับ
รู้สึกว่าโล่งเหมือนว่าเราได้ทำเต็มที่ทั้งเรื่องของการตอบคำถามกับกรรมการนะครับ แล้วก็การแชร์สิ่งที่ทีมเตรียมพร้อมมาไม่ว่าจะเป็นหัวข้อโปรเจกต์ครับ แล้วก็โน้ตฮาวต่างๆ ที่เราเตรียมมา
มีความกล้าและมีความมั่นใจมากขึ้นในการออกมา present หรือ pitch
ทำให้เรามั่นใจว่าถ้าสมมติอนาคตเราได้มีโอกาสออกไป pitch งานไปหาเงินลงทุนนะครับ เราคิดว่าเราก็ทำให้เรามั่นใจว่าเราสามารถทำได้ครับ
พอเรามา pitch ร่วมกันทำงานร่วมกันมาเดือน สอง เดือนที่ผ่านมาทุกกลุ่มเนี่ยเขาก็โอ้โหขัดเกลากันมา ไม่ว่าจะเป็น go to market plan product strategy เอ็ม วี พี แล้วก็งัดไม้เด็ดกันมาเต็มนะครับจะบอกว่าวันนี้นะมันเป็นวันที่ผมภูมิใจแล้วก็สนุกตื่นเต้นมากเป็น magical moment จริงๆ
สามคำที่ให้คลาสนี้ก็คือความรู้แน่นค่ะ
ได้ทำจริงครับ ที่เดียวครบครับผม
มันเยี่ยมมากค่ะ
สุดยอดมากค่ะ
เชิญชวนสำหรับคนที่อยากจะหาความรู้ใหม่ๆ แล้วก็เห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะว่ามาเรียนเถอะนะคะ